ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมาพามาดูนะครับอ่านพคุณมาจากหัวหินครับนี่ก็คือเป็นควานใหม่นะครับ อยู่กับอยู่กับควานใหม่แล้วกาก้าครับนี่ครับ เราเป็นควานกาก้านะครับ มา ช้างวันนี้ครับก็จะพามาดูนะครับอัปเดตล่าสุดเนาะครับนพคุณเนาะครับผมวันนี้ เราจะพาน้องคุณมาเดินครับ วันนี้เราก็ได้ควานแล้วนะครับผม ก็ ที่ผมไลฟ์อัปเดตวันนั้นครับก็ยังไม่มีควานครับช่วงนี้ก็มีควานแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคลิปต่อแล้วครับน้องน้องนพคุณนะครับวันนี้ครับ ก็ก็ก็สวัสดีครับจากช่องช้างพังศรีนวลเนาะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตเนาะครับนพคุณครับ นี่ครับคุณแม่ยาก็จะพามาเดินเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็จะ แบบว่าหัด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 ควานใหม่นะครับผมวันนี้ครับ มาจากที่หัวหินนะครับผม นี่ครับนพคุณเนาะครับ ชื่อว่าช้างนพคุณครับวันนี้ครับ เอ่อขอบขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยครับผมท่านผู้ชมเนาะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ครับผมเมนต์ มาครับเรื่องคุยนะครับเนาะครับนพคุณนะครับวันนี้ เอ่อ นี่ครับจะเดินมานะครับวันนี้ ครับผมนี่ครับผมมามามาทำคุณมามา มา นี่ครับเป็นควานใหม่เนาะครับผมอาจจะยังไม่ จะรู้ยังไม่รู้เท้ารู้นะครับแต่นพคุณเป็นช้างที่แสนดีนะครับผมแสนรู้นะครับผม แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับก็ควานใหม่ก็ต้อง ต้องเข้าใจก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับผมก็ก็ถามควานเก่าเขาว่าเป็นเอ่อดีนะครับ นพคุณนะครับ ออกมาจากหัวหินนะครับวันนี้ ก็เลยก็ส่งช้างจากนี้ไปแทนนะครับชื่อช้าง วันเพ็ญเนาะครับผมวันนี้นี่ครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แม่แม่ เอฟ ซี นพคุณเนาะครับผม ดูนะครับครับผมวันนี้ นี่ก็เป็นฟานนพคุณครับ
บางดิ้งเตนุไอ้มือวางไอ้ นุไอ้มือวางบางดิ้งเต
ครับผมนี่ครับ
มือเจ๋ง โมบิซัม
ครับครับนี่ครับผม
มือเจ๋ง
ครับนี่ก็เป็นภาษาสวยเนาะครับผม
ที่เจ๋งที่เจ๋ง
ครับผมนี่ครับ
โมบิซัมเด้นุไอ
ครับ เราจะมานี่ครับอ่านี่ครับจะมาเข้าหลักเนาะครับผม
เออ เนี่ยนุไอ
นี่ครับผมเราจะเดินเข้ามาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวมือเจ๋งโมบิซัมเฮ้ยหากเกิดเฟือก็ไอ้ลูกอันแม่
ก็เป็นอัปเดตอ่าอัปเดตที่สองมาครับครั้งแรกก็คืออัปเดตที่นพคุณมา
จบเลย ไอ้มาหน้า
ได้ห้าวันเนาะครับ วันนั้นครับที่ช้างพังสนวนได้อัปเดตไว้
มาไอ้มาหน้าเว้ยบอก
วันนี้ก็จะมาอัปเดตครับต่อเนื่องเนาะครับอ่า แฟนๆของอ่าแม่แม่ เอฟ ซี ของนพคุณครับก็สามารถ
นุไอ้มือเจ๋งโมบิซัม
ดูได้ครับทางช่องช้างพังศรีนวลเนาะครับผม อ่าวันนี้ครับ
กูปากเงี้ยว
อ่าครับโอเคครับเออนี่ครับควานใหม่เนาะครับก็จะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับวันนี้
นั่นเต้ เออ
อ้าวส่งเร็วส่ง
เยอะนุไอ้
ส่ง
Đúng.
อ่ะเดี๋ยวถอยมามา มาเนี่ยเดี๋ยวก่อนวันนี้ก็จะหัดฟันใหม่เนาะครับผมฟันเก่าเขาบอกว่า นพคุณแสนดีนะครับผมเป็นช้างที่แบบเชื่องเนาะครับคุณแม่จ๋า
มามามา
เป็นดาวนพคุณดาวที่ดาวอยู่ที่หัวหินแต่ก่อนเนาะครับผม
มามามา
นพคุณเบนมามานพคุณ เบนมา เดี๋ยวอ่าต้นอ่าเดี๋ยวต้นไผ่เดี๋ยวตัดให้เนาะผม เดี๋ยวควานมัดมัดก่อนเนาะครับผม อ่านี่ครับ วันนี้ก็จะพาเดินแล้วครับวันนี้ครับคุณแม่จ๋าครับ เอ่อที่ผม อ่า อ่าไปดูครั้งแรกนั้นอัปเดตครั้งแรกนั้นก็ ก็ยังไม่มีควานเนาะ ครับผม เออมันช่วงนั้นยังไม่มีนะครับ อ่าวันนี้ก็มีควานแล้วครับผมควานของเราครับกาก้าเนาะครับ นพคุณก็จะวันนี้ท้องเสียนิดนึงเนาะครับแม่จ๋าครับผมก็เลยมาให้ต้นกินต้นไผ่เนาะครับ สมุนไพรนะครับหรือต้นไม้ต้นอะไรนะครับเออนี่ครับ นี่เลยครับคือต้นอะไรครับต้นไทรเนาะ ครับผม
Là đúng.
นี่ครับ อยู่ที่พัทยานะครับอยู่ช้างสยามกระทิงลายครับผมวันนี้ครับ ก็ขอบคุณครับผมก็สวัสดีนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ของนพคุณครับท่านใดก็สามารถแวะมาชมที่ช่องช้างพังศรีนวลได้นะครับผม ครับก็อยู่ปางด้วยกันเลยนะครับอยู่ที่ช้างสยามกระทิงลายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง ช่องใหม่ด้วยนะครับผมช้างพังศรีนวลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ ปังๆนะครับผมก็สวัสดีครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็จะได้อัปเดตไปเรื่อยๆเนาะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ก็ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ฝากกดติดตามช้างพังศรีนวลด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ